วันนี้มีความเชื่อมั่นมั่นใจมากน้อยแค่ไหนว่าน่าจะได้กลับไปดำรงตำแหน่งรองผบ.ตร.นะคะ
อย่างนี้นะครับผมกลับเรียนว่า ในฐานะที่ผมเป็นตำรวจนะครับ ผมรู้ว่าการประชุม หรือการโยนไปโยนมาเนี่ย
ค่ะ
เป็นยังไงนะครับในฐานะที่เรารู้กฎหมายนะครับนะวันนี้นายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านไม่แก้ไขปัญหา
ค่ะ ค่ะ
นะท่านไม่แสดงภาวะผู้นำนะครับมันถึงเกิดปัญหาบานปลายไปถึงทุกวันนี้
อืม
นะครับนะจนถึงเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งปัญหาอะไรต่างๆคือวันนี้ผมต้องเรียนว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านเป็นเจ้ากระทรวงตำรวจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านต้องลงมาแก้ไขปัญหาแต่ไม่ใช่โยนไปคณะนู้นโยนไปคณะนี้นะครับหรือว่า
ค่ะ
แน่นอนนะครับช่องทางตามกฎหมายเนี่ยก็ต้องไปรอคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมแต่ว่ามันสามารถแก้ไขปัญหาได้โดยใช้
ค่ะ
อืม
อำนาจการบริหาร นะครับนะวันนี้
ค่ะ
การที่มาเป็นผู้นำเนี่ยเขาต้องให้มาตัดสินใจ นะครับแต่ไม่ได้ให้มา โยนไปนู่นทีโยนไปนี่ทีนะครับอย่าง
ค่ะ
อืม
กรณีของผมเหมือนกันเนี่ยนะครับที่ผมต้องเรียนอย่างนี้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในเมื่อนายกรัฐมนตรีออกมาพูดแล้วว่าคำสั่งมันไม่สมบูรณ์ถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีก็ต้องใช้อำนาจ ในฐานะเป็นผู้บังคับบัญชาผบ.ตร.สั่งให้ไปแก้ไขให้มันสมบูรณ์ถูกไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าไม่ใช่ว่าเดินหน้าก็ไม่เดินถอยหลังก็ไม่ถอยคำว่าเดินหน้าหมายถึงว่านำความขึ้นกราบบังคมทูลก็ไม่นำความขึ้นกราบนะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ส่งเรื่องนำความกราบบังคมทูลเนี่ยส่งกลับไป สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
แล้วออกมาบอกว่าคำสั่งไม่สมบูรณ์
ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องให้ไปรอฟังคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมก็โยนไปที่กรรมการพิทักษ์คุณธรรมอีก
ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้ ที่ผมต้องเรียกว่ามันเป็นการประวิงเวลานะครับแต่ว่าความเสียหายเนี่ยมันได้เกิดขึ้นกับผมแล้ว
ค่ะ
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 ถามว่าทำไมผมต้องไปฟ้องนายกเพราะว่าเมื่อนายกรัฐมนตรีมีหน้าที่แต่ไม่ปฏิบัติ
อืม อืม
หน้าที่ นะครับ ผมมีหนังสือไปถึงนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับว่าเมื่อท่านทราบอยู่แล้วว่าคำสั่งมันไม่ถูกต้องมันไม่สมบูรณ์นะแล้วผมเนี่ยเสียหาย
อืม
ผมก็ลอย เท้งเต้งอยู่อย่างนี้นะครับก็เป็นรองผบ.ตร.ที่
อืม
ไม่รู้เป็นตัวอะไรแน่ถูกไหมครับถ้า
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ใครไม่เป็นผมก็ไม่เข้าใจ
ค่ะ
นะคือในเมื่อ เหมือนกันถ้าผมเป็นผู้กำกับ นะ ในโรงพักเนี่ยลูกน้องทะเลาะกัน
อืม
นะผมจะไปบอกว่าอ้าว รองผู้กำกับบไปฟ้องศาลรองผู้กำกับสืบสวนไปฟ้องศาลได้
ค่ะ
ก็ปล่อยให้ศาลตัดสินไปแต่ว่ามันอีกกี่ปีถูก
ค่ะ
อืม
ไหมครับเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นผู้กำกับก็ต้องไปแก้ไขปัญหา
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็ต้องไปใช้วิธีการบริหารนะครับนะให้มันยุติให้ได้แต่
ค่ะ
ค่ะ
ท่านรองค่ะ
ว่าไม่ใช่ อ้าวในเมื่อคุณทะเลาะกันผมก็โยนไปศาลสิถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ท่านรองคิดว่าเหตุอะไรที่ทำให้นายกประวิงเวลาในความคิดเห็นของท่านรองนะคะ
ผมไม่อยากไปแสดงความคิดเห็นแบบนี้นะแต่ว่าการที่ผมได้ใช้สิทธิฟ้องร้องต่างๆไปนะครับไม่ว่าจะฟ้องร้องรองผบ.ตร.ที่เป็นอดีตรักษาการผบ.ตร.นะครับหรือฟ้องร้องผู้การกองวินัยต่างๆคือเรื่องนี้กลับเรียนตรงว่ามันเป็นข้อกฎหมายนะครับมันไม่ใช่เป็นข้อเท็จจริงที่ใช้ดุลพินิจ
ค่ะ
อืม
นะครับมันเป็นหลักกฎหมายนะครับ
ค่ะ
คือซึ่ง มันไม่ได้พิจารณายากนะครับเมื่อเราคือ เหมือนเราเป็นผู้กับโรงพักนะครับนะถ้าเรารู้ว่า
อืม
สำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับ ฝ่ายหนึ่งก็มีเส้นอีกฝ่ายหนึ่งก็มีเส้นอ้าว แล้วถ้าเรารอไปรอมารอดูว่าใครเส้นใหญ่กว่ากันแล้วความยุติธรรมมันจะอยู่ไหนอะครับถูกไหมครับเราก็
อื
อืม
ม
ต้องเอาสำนวนนี้ มากางออก
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมาดูเลยว่าใครผิดใครถูก
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะทีนี้
นะ เมื่อเรารู้ว่าใครผิด
ท่านรอง ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ท่านรองคะเท่ากับว่าถ้าวันนี้เนี่ยยังไม่มีการคืนตำแหน่งรองผบตรให้กับท่านรองเนี่ย
ไม่มี หรอกครับไม่มี
จะ เดินหน้าฟ้องนายกจริงๆใช่ไหมคะถึงแม้ว่าจะมีการแสดงความเห็นมาจากท่านคุณวิษณุก็ตามบอกไม่น่าและไม่ควรฟ้องด้วยนะคะ
คือท่านอาจารย์เนี่ยท่านก็เป็นคนมีเมตตาธรรมนะครับแต่ท่านอาจารย์ก็บอกแล้วว่าฟ้องได้แต่ไม่ควรฟ้อง
อืมค่ะ
นะครับ
อืม
นะผมก็ไม่ได้เป็นคนหาเรื่องนะแต่ว่าถ้าใครไม่เป็นผมก็ไม่รู้นะครับ
อืม
อืม
วันนี้สิ่งที่ผมต่อสู้ตามหาก็คือความยุติธรรม
ค่ะ
แต่ว่ามันแปลกว่าความยุติธรรมมันต้องมาจากการต่อสู้
อืม
มันตลกนะฮะความยุติธรรมมันต้องมาจาก ผู้บังคับบัญชาที่ต้องพิจารณาด้วยความเป็นธรรม
ค่ะ
ค่ะ
คือ ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านต้องรู้อยู่แล้วว่าท่าน ไม่เอะใจเลยเหรอว่า ท่านส่งผมกลับไป18ตั้งกรรมการ18ให้ออก
อืม
อืม
18มันโอ้วันนี้ผมว่าท่านเป็นนายกเนี่ยท่านต้องสงวนใจบ้างนะครับนะ
อืม
ค่ะ
ว่าเฮ้ย วันเดียวกันทำ3เรื่องเนี่ยมันจะยุติธรรมสำหรับเขาไหม
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอกฤษฎีกาออกมาอีกรอบนึงอีก 10-0เนี่ยซ
อืม
ึ่งไม่ได้มีบ่อยๆนะครับที่นักกฎหมายระดับประเทศไทยเนี่ยซึ่งมีทั้งอดีตประธานศาลฎีกาอดีตเลขากฤษฎีกาเนี่ยแล้ว
ค่ะ
ปลัดกระทรวงที่มีความรู้ทางกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
พิจารณามีความเห็นตรงกัน
ค่ะ
10-0ก็ยังเอาเรื่องนี้โยนไปให้อนุกตรวินัยไป พิจารณาอีกซึ่งอนุกตรวินัยเนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวเรื่องการร้องทุกข์การอุทธรณ์
ค่ะ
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 นะครับการร้องทุกข์อุทธรณ์เนี่ยมันเป็นหน้าที่ของอะไรครับของศาลปกครอง
อืม
นะครับเพราะอะไรครับศาลปกครองเนี่ย เขาฟังความสองด้าน
อืม
เขาก็ให้
อืม
ผู้ร้องชี้แจงให้ผู้ถูกร้องชี้แจงแล้วมาฟังความสองด้านใช้ระบบไต่สวน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่อย่าลืมอนุกตรวินัยเนี่ย ฟังความด้านเดียวฟังความข้างเดียวแล้วมันจะไปให้ความเป็นธรรมได้ยังไงล่ะครับ
ค่ะ
อืม
คืออันดับแรกก่อนนะครับศาลปกครองเนี่ยการพิจารณาเขาจะพิจารณาด้วยว่าคำสั่งนั้นออกด้วยความเป็นธรรมหรือเปล่า ถูกต้องตามขั้นตอนหรือเปล่าถูกไหมครับเพราะ
อืม ค่ะ
อืม
ฉะนั้น หลักการง่ายๆคือถามว่าเอาผมออกเนี่ยออกได้ไม่เป็นไรแต่มันต้องถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าทำไม่ถูกต้องผมก็ต้องต่อสู้นะเพราะหลักกฎหมายก็บอกไว้อยู่แล้วว่า
ค่ะ
เมื่อไหร่ที่ตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง
ค่ะ
นะครับกฎหมายก็มีมาตรา 120 วรรค 2ก็บอกไว้แล้วว่าท่านจะต้องฟัง
ค่ะ
ข้อเสนอแนะจากกรรมการสอบสวนวินัย
ค่ะ
ค่ะ
ร้ายแรงแต่ถ้าท่านไม่ตั้งกรรมการสอบสวนท่านสามารถเซ็นให้ผมออกได้เลย
ค่ะ
อืม
แต่เมื่อไหร่ท่านตั้งกรรมการสอบสวน ท่านต้องฟัง
ก็ต้องรอก่อน
ข้อเสนอแนะของกรรมการ
ค่ะ
อืม
สอบสวนใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งหลักกฎหมายมันเขียนไว้ชัด
ทีนี้ ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะทีนี้ในช่วงนี้ค่ะก็มีกระแสข่าวเกิดขึ้นเยอะแล้วก็มีชื่อของท่านรองเข้าไปปรากฏว่าอยู่ในดีลด้วยถึงการกลับหรือไม่ได้กลับดีลตรงนี้เนี่ยมันมีอยู่จริงไหมคะแล้วมันมีการเมืองเข้ามาโยงใยจริงไหมคะ
คือ มันดีลมันไม่มีหรอกครับมันมีแต่พูดไปนะครับเอาถ้ามีดีลผมต้องได้กลับสิถูกไหมครับ
อืม อืม
อืม
อันนี้มันไม่มีดีลผมถึงไม่ได้กลับ
อืมค่ะ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้มันไม่มีดีลมันมีแต่ผมถูกรังแกถูกไหมครับวันนี้การที่ผมออกไปฟ้องอดีตกตร.
อืม ค่ะ
คือ ผมก็ต้องเรียนว่าผมเนี่ย อดทนอยู่นานแล้วนะครับนะเห็นคนโน้นคนนี้พูดคนโน้นคนนี้พูดจนกระทั่งสังคมเนี่ยสับสนได้หมดแล้ว
อืม
วันนี้ ผมออกมาพูดให้สังคมเข้าใจง่ายๆว่า เอาหลักก่อนว่า หลักกฎหมายมันคืออะไร
ค่ะ
เมื่อเรารู้หลักกฎหมายแล้วเนี่ยใครพูดผิดไปจากหลักกฎหมายเนี่ยก็แสดงว่ามีอคติแล้ว
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ถูกไหมครับอย่างกตร.บางท่านเนี่ย เมื่อหลายปีก็ยังเคยมาร้องห่มร้องไห้กับผมเลย
ค่ะ
นะครับ ไม่ได้เป็นผบ.โอ้ลูกพี่จะอยู่ยังไงเมียพี่จะอยู่ยังไงนะแล้ววันนี้ท่านจำไม่ได้หรือว่า เมื่อก่อนท่านเคยถูกกระทำอย่างไม่ยุติธรรม
ค่ะ
อา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อท่านจะมาดูองค์กรตำรวจนะครับเป็นที่พึ่งของตำรวจไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับ
ค่ะ
ท่านจะไม่มีสิทธิ์มาพูดเลยว่า 70-80 คนเนี่ยก็ทำไปแบบนี้แหละ
ค่ะ
อ้าวในเมื่อรู้ว่ามันผิดก็จะไปทำผิดทำไม
ค่ะท่านรอง
ค่ะ
มันหมายถึงสิทธิตำรวจ
คะ ค่ะ ท่านรองถ้าฟังแบบนี้น่าจะเดินหน้าในการฟ้องร้องเพื่อที่จะ เป็นการพิทักษ์ความยุติธรรมให้กับตัวเองแน่ๆแหละแต่มีความกังวลไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ได้ไปฟ้องร้องหนึ่งในกตร.อย่างพลตำรวจเอกวินัยไปแล้วแล้วท่านก็บอกมาว่าก็ดีฟ้องก็ดีจะได้มีหลักฐานอะไรก็จะได้ไปแสดงต่อศาลเลยตรงนี้มีความกังวลในเรื่องนี้ด้วยหรือไม่คะ
ไม่ได้กังวลครับถ้าผมตัดสินใจไปฟ้องก็แสดงว่า ผมได้เล็งเห็นแล้วว่า เขากระทำผิดอาญากับผม
อืมค่ะ
ค่ะ
นะครับเขาหมิ่นประมาทไอ้ส่วนจะเอาไปเปิดเผยก็ไปเปิดเผยได้เลยครับไม่
อืม
ค่ะ
เป็นไรผมไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
ว่า
ค่ะ
นะครับแต่ถ้า วันนี้ผมก็ตั้ง ทีมขึ้นมาเพื่อดูทุกถ้อยคำนะครับ
อื
ว่าใ
ค่ะ
ม
ครจริงแล้วผมก็เก็บข้อมูลไว้นานแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแต่ผมก็ดูพฤติกรรมหลายคนว่าเอ้าคุณไปแก้ไขหรือยังคุณก็ยังพูดอยู่นั่นแหละ
ค่ะ
อืม
คือต้องเข้าใจว่า อย่างบอกว่า 70-80 คนเนี่ย ก็ให้ออกแบบนี้แหละ
อืม
อืม
ใช่ ข้อเท็จจริงเนี่ยเมื่อ10 ปีก่อนนะครับนะกับข้อเท็จจริงเดียวกันเนี่ยในวันนี้ มันใช้ไม่ได้ ในสถานการณ์การเพราะอะไรครับเพราะกฎหมายมันเปลี่ยน
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ใน
ถูกไหมครับท่าน
ค่ะ
ต่อครับต่อ
ค่ะขอโทษค่ะทีนี้ในกลไกกพคตรค่ะที่หลายคนก็มองว่ามันอาจจะเป็นขั้นตอนเกือบจะสุดท้ายเพราะยังเหลือศาลปกครองอีกกพคตรน่าจะให้ความเป็นธรรมกับท่านรองได้มากน้อยขนาดไหนถ้ากรรมการบางท่านก็นั่งอยู่ในกตรด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่มี
ไม่มีค่ะ
กรรมการคนไหนนั่งอยู่ในกต.ไม่มีครับ
ค่ะ
ไม่มีครับ
ค่ะ ทีนี้กพคตรจะให้ความเป็นธรรมกับท่านได้มากน้อยขนาดไหนคะ
ผมก็ต่อสู้ไปตามสิทธิ์นะหมายว่า ก็ วันนี้ผมยังเชื่อมั่นคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมเพราะอะไรครับเพราะว่าเดิมเนี่ยในพรบตำรวจเก่าเราไม่มีคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมนะครับแต่ว่าด้วยเหตุที่อะไรครับ
ค่ะ ค่ะ
ตำรวจเราเนี่ยเมื่อก่อนเวลาตำรวจเราถูกกลั่นแกล้งจากผู้บัญชาไม่รับความเป็นธรรมตำรวจเราเนี่ยจะไปเรียกร้องหาความยุติธรรมนอกองค์กรตำรวจ เช่นไปฟ้องศาลอาญาฟ้องศาลปกครองซึ่งมันทำให้ภาพพจน์องค์กรมันไม่ดีถูกไหมครับก็เลยมีการไปลอกแบบ
อืม ค่ะ
คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมมาจากอะไรครับจากข้าราชการพลเรือน
ค่ะ
ค่ะ
จากกพ.
อืม
นะฮะที่ไปลอกแบบมาเพราะอะไรครับเพราะว่า เมื่อมีแล้วมันดี เพราะอะไรครับเพราะว่าไม่ต้องการให้ คนในองค์กรเนี่ยออกไปเรียกร้องหาความยุติธรรมนอกองค์กร
ค่ะ
นะครับนะเพราะฉะนั้นเช่นสมมติมี100 เรื่องนะถ้าคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมเนี่ยให้ความเป็นธรรมเขาได้
ค่ะ
นะครับอาจจะสัก20 เรื่องเขาก็ไปยื่น
อืม
ฟ้องศาลปกครองสูงสุดต่อถูก
อืม
อืมค่ะ
ไหมครับ นะเพราะว่ามันก็เป็นชั้นหนึ่งวันนี้อย่าลืมนะครับว่าประชาชนหลายท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าวันนี้ในพรบตำรวจใหม่นะฮะผมก็ถือโอกาสกลับเรียนประชาสัมพันธ์ว่า เรามี2องค์กรนะครับถ้าตำรวจถูกรังแก ไม่เสียสิทธิ์ก็มาร้องกับคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรม
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นประชาชนถูกตำรวจรังแกนะครับก็มาร้องกับ
ค่ะ
คณะกรรมการร้องทุกข์
ค่ะ
อืมค่ะ
เห็นไหมครับคือวันนี้
อืม
กฎหมายมันเปลี่ยนถูกไหมครับเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
สมัยก่อนใช่ไหมนึกจะไป ออกหมายจับก็จับเขาได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
ถูกไหมครับแต่เดี๋ยวนี้มีพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย
ค่ะ
ถูกไหมครับ
กฎหมายมันเปลี่ยนนะคะ
ถ้าไปจับ
ค่ะ
กฎหมายมันเปลี่ยนถ้าไปจับคุณก็ต้องบันทึกภาพถ้าคุณเอาเขาไปส่งสถานีตำรวจคุณไม่บันทึกภาพนะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เท่ากับว่าอะไรครับการสอบสวน เสียหายการ
ค่ะ
ค่ะ
สอบสวนโดยไม่ชอบ
ค่ะ
ได้ค่ะ
การจับกุมไม่ชอบ
กฎหมายเปลี่ยนก็ต้องทำตามกฎหมายที่เปลี่ยนไปด้วยนะคะท่าน
เห็นไหมครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมาก
ใช่ครับ
ขอบพระคุณ
ค่ะ
ท่าน
ค่ะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล
โอเคครับครับขอบคุณมาก
ค่ะ
นะคะรองผบตรวันนี้ยังต้องรอกันอยู่ว่าในการประชุมของกตรช่วงบ่าย
ครับสวัสดีครับ
3จะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับรองโจ๊กด้วยหรือไม่จะได้กลับไปหรือไม่แต่ว่าถ้าฟังจากซุ้มเสียงที่สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้ดูจะไม่ได้คาดหวังเลยนะคะว่าจะได้กลับไปยังตำแหน่งเดิมแล้วก็มีการ
ตัวท่านก็ดูเหมือนจะไม่เข้าด้วยนะคะถ้าฟังแบบนี้
ไม่ ค่ะแล้วก็ดูเหมือนจะติงติงไปทางนายกแหละว่าจริงๆก็ควรจะมีภาวะผู้นำนะไม่น่าจะโยนหรือว่ารอลูกจากคณะกรรมการชุดอื่นๆนะเพราะว่าสามารถที่จะออกคำสั่งในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาได้เลยถ้าคำสั่งไหนไม่ถูกต้องก็ควรที่จะออกคำสั่งเลยดังนั้นก็คิดว่าวันนี้ไม่น่าจะมีความเปลี่ยนแปลงใดๆแต่ว่าในการเดินหน้าฟ้องร้องเนี่ยก็น่าจะเป็นไปตามที่มีประกาศไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ
อืม ค่ะ